ภาษาใต้เป็นหนึ่งในภาษาที่มีมนต์เสน่ห์น่ารักน่ารักบางอย่างแอบแฝงอยู่ในแต่ละถ้อยคำที่เปล่งออกมา แต่ภาษาใต้เป็นภาษาที่ไม่มีภาษาเขียนตายตัว โดยเป็นภาษาที่ใช้กันในภาคใต้ของประเทศไทย มีการใช้ภาษาใต้อยู่เช่นเดียวกัน แต่ใครจะรู้ว่าภาษาใต้นั้นได้มีการจำแนกภาษาใต้ออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกัน ภาษาใต้ถิ่นสงขลา ภาษาใต้สำเนียงสงขลา เป็นสำเนียงใต้ที่คนใต้จังหวัดอื่นๆ มักจะมองว่าพูดแปลกๆ ภาษาถิ่นใต้ตะวันออก นครศรีธรรมราช พูดง่ายๆ คือ ภาษาใต้ที่ใช้ทั่วไป ส่วนมากจะใช้กันในจังหวัดที่อยู่ทางฝั่งทะเลอ่าวไทย บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี รวมทั้งจังหวัดตรังและสตูล ภาษาถิ่นใต้ตะวันตก ภาษาไทยถิ่นใต้กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะพูดกันทั่วไปในฝั่งทะเลอันดามัน บริเวณพื้นที่จังหวัดกระบี่ พังงา ภูเก็ต ระนอง สุราษฎร์ธานี และชุมพร ภาษาถิ่นใต้เจ๊เห ภาษาใต้สำเนียงตากใบ เป็นภาษาถิ่นใต้ที่พูดอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส และบางส่วนของจังหวัดปัตตานี ภาษาถิ่นใต้พิเทน ภาษาไทยถิ่นใต้สำเนียงพิเทน เป็นภาษาถิ่นย่อยของภาษาถิ่นใต้สำเนียงตากใบ ที่ใช้อยู่ในตำบลพิเทน อำเภอทุ่งยางแดง และตำบลกะรุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี ภาษาทองแดง คำว่าภาษาทองแดงจะหมายถึง ผู้ที่มีภาษาแม่เป็นภาษาไทยถิ่นใต้ เมื่อพูดภาษาไทยมาตรฐานแล้วสำเนียงจะไม่ชัด กล่าวคือ มีสำเนียงภาษาไทยถิ่นใต้ หรือใช้คำศัพท์ที่มีอยู่เฉพาะในภาษาไทยถิ่นใต้